สนุกมากนะฮะ เหมือนเหมือนจะขับมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่ใช่อะ
ถ่ายแบบสู้ชีวิตมากเพราะลมแรงมากทุกคนดูดิ <laughs> คือไม่ไหว <laughs> ลมแรงจริงๆ ดูนะ ดู ดูหมวก
และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังของน้ำตกนะครับ นี่ อย่างนี้ นี่ จะเป็นลักษณะเหมือนถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นน้ำตกสร้อยแสงจันทร์นะฮะที่อุบลนะเนาะประมาณนั้น แต่ที่นี่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากกว่า แล้วก็น้ำจะตกลงมาเยอะกว่านะฮะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเซยารันฟอสนะครับ ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยวในส่วนของอ่าสถานที่ท่องเที่ยวของไอซ์แลนด์นะครับ ซึ่งมีความสำคัญแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวในส่วนของเมืองวิกนะครับ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำตกนี้จะสวยงามแค่ไหน แต่บอกเลยว่าน้ำตกนี้มีความสูง หกสิบสอง เมตรนะครับ จากด้านบนนะฮะ ตกลงมาจากแม่น้ำนะฮะสโกไกนะครับ แล้วก็ตกลงมาตรงนี้ เวลาเราจะมาเที่ยวไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ เรา search หาคำว่าไอซ์แลนด์น้ำตกแห่งนี้ก็จะปรากฏด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เพราะว่าน้ำตกนี้เราสามารถเข้าไปด้านหลังของน้ำตกได้นะครับไปและนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังของน้ำตกนะครับ นี่ อย่างนี้ นี่ จะเป็นลักษณะเหมือนถ้าเป็นบ้านเราจะเป็นน้ำตกสร้อยแสงจันทร์นะฮะที่อุบลนะเนาะประมาณนั้น แต่ที่นี่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากกว่า แล้วก็น้ำจะตกลงมาเยอะกว่านะฮะนี่แล้วเราสามารถเดินเดินเข้าไปทางด้านนี้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินนะฮะแต่บอกก่อนตอนที่เรามานี่ฝนตกด้วยจ้าหนาว น้ำตกเนี่ยมันมาจากไหนน้ำตกนี่มาจากแม่น้ำสโกกานะครับ ซึ่งพอมาถึงตรงจุดนี้มันเป็นลักษณะของที่เขาเรียกอะไรหน้าผาต่างระดับปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นน้ำตกนะครับ ซึ่งน้ำตกนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเวลาเรามาไอซ์แลนด์นะครับ ก็จะต้องมาถ่ายภาพเพราะว่าเป็นน้ำตกที่สวยมากๆ เวลาเรา search หาคำว่าไอซ์แลนด์น้ำตกนี้ก็จะขึ้นมาด้วยนะครับดูสวยมากๆนะฮะแต่บอกเลยว่าหนาวมากเพราะมันเป็นละอองน้ำนะครับ แล้วช่วงที่เรามานี่คือเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับ จากฤดู อ่าทั่วไปที่กำลังจะเข้าฤดูหนาวอ่ะ เพราะฉะนั้นคือมันจะมีฝนตกด้วย ตอนนี้ที่เราพูดอยู่นี่ก็คือเปียกไปด้วยนะครับ แฉะไปหมดแล้วกงกองโอเค และจุดต่อไปนะครับที่เราจะพามาก็คือหาดทรายดำหรือ Black Beach นะครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะฮะเพราะว่าบริเวณนี้นะครับพื้นจะเป็นสีดำนะฮะ จะเป็นแบบว่าลักษณะของเขาเรียกด้วยด้วยความที่เป็น ประเทศที่มี ภูเขาไฟเยอะนะฮะหินหรือดินที่นี่เขาจะเป็นลักษณะของหินลาวาหรือหินบาซอลต์นะฮะมันก็เลยทำให้เป็นสีดำนะครับแล้วชายหาดตรงนี้ก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะฮะว่าเป็นยังไงแล้วบรรยากาศตรงนี้ดีมากสวยมากดูดิ เห็นไหม ด้านหลัง และดูที่พื้นเป็นสีดำนะจ๊ะลักษณะชายหาดสีดำแบบนี้ประเทศไทยก็มีนะครับ ใครรู้บ้างว่าอยู่ที่ไหน แต่ ที่ประเทศไทยไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ เป็นหาดทรายดำซึ่งเป็น ชายหาด เล็กๆนะฮะสามารถเข้าไปถ่ายได้ถ่ายรูปได้ แล้วก็มีเป็น ในส่วนของต้นกงกลางอะไรเงี้ยฮะป่ากงกลางซึ่งเป็นลักษณะของชายหาดสีดำเหมือนกันแต่ชายหาดของที่บ้านเราอะ จะละเอียดกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของชายหาดที่มีทรายเม็ดใหญ่ไม่ได้ละเอียดมากแต่บ้านเราไม่ได้ไม่ได้กว้างใหญ่แบบนี้นะครับนี่ นี่ ฮะ แล้วที่เห็นหินอันนั้นนะครับมันเกิดจากการที่ว่าเขาเรียกแมกมาหรือลาวาเวลาระเบิดปะทุขึ้นมาแล้วมาเจออาอากาศเย็นนะครับแล้วมาเจอน้ำนะฮะมันก็จะเกิดเป็นแท่งพีระมิดขึ้นมานะฮะเป็นลักษณะพิเศษของที่นี่นะครับสวยมากๆเห็นไหมฮะพื้นเป็นสีดำเลย แล้วนู้น มองไปทางด้านนู้นเห็นไหมเอ่ย เหมือนเขาตะปูบ้านเราเลย
แล้วตอนนี้นะครับ ก็เรามาถึงตรงจุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือ Diamond Beach นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า โอ้ยชายหาดชายหาดเพชรนี่แหละครับ น้ำแข็งนี่นะครับ ก็จะละลายมาจากนู่น ธารน้ำแข็งซึ่งชื่อเป็นธารน้ำแข็งโจกุนซารอนเออนะครับ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเวลาเรามาที่ไอซ์แลนด์นะครับ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องมาถ่ายภาพเพราะว่าสวยมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น ก้อนน้ำแข็งที่ละลายมาจากทางด้านนู้นนะครับ แล้วไหลออกมาทางด้านนี้ เพื่อที่จะออกปากอ่าวออกทะเลนะฮะ แต่บอกเลยว่าเราถ่ายทำแบบว่า <laughs> มาถึงตรงนี้นะ ถ่ายแบบสู้ชีวิตมาก เพราะลมแรงมาก ทุกคนดูดิ <laughs> คือไม่ไหว <laughs> ลมแรงจริงๆ ดูนะ ดูดูหมวกนะ ลมแรงมาก แต่บอกเลยว่าสวยมากๆ นี่นะฮะ นี่ดูน้ำแข็งดิ เป็นสีฟ้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพให้ชมนะครับ เก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูก็แล้วกันเท่าที่ถ่ายได้นะ เพราะว่าไม่ไหวลมแรงมาก ถ่ายถ่ายไปแล้วจะลมจะล้มมา เช้านี้นะครับ บรรยากาศดีมาก ดูนี่ หิมะตกเต็มเลยด้านหลัง ดูด้านหลังนู่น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 ภูเขาน้ำแข็งนะฮะ อยู่ด้านหลังนู่นเลย นู่นเลยนู่นนู่นนู่นนะฮะ ไหนๆเรามาไอซ์แลนด์ทั้งทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่ง snowmobile กันนะครับ แต่ตรงนี้คือเป็นจุดที่เรากำลังจะไป ขี่สโน snowmobile กันนะครับ แต่ตอนนี้คือตรงจุดนี้ลงมานะครับ เราเรานั่งรถมานะ ตรงนี้สวยมากๆดูนี่ด้านหลังจะเป็นแบบว่า ภูเขาน้ำแข็งเลยหิมะเพิ่งตกนะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไป ขึ้น snowmobile สภาพรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เยอะจะมีนักท่องเที่ยว นี่ใครวะ <laughs> เดี๋ยว
ยังไม่หมดแค่นี้นะ หัวอีก
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ไซส์ L ก็ได้ไซส์ L นี่ไง L
L
เออได้ไหมให้เขาใส่ให้ก็ได้ ได้ไหมไม่ L กับ เอ็กซ์ แอล เนี่ย ลองใส่ดู
ใส่ได้ไหม เนี่ย
ได้ไหม
อ่ะ
มา
ได้
โอเคล็อกนะ
เหนื่อย เฉพาะแค่ใส่ชุดก็หมดแรงแล้วเนี่ย และนี่ก็เป็นสภาพเราหลังจากการแต่งตัว พร้อมไปขับ snowmobile นะครับนี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ base camp base base camp นะ พูดไม่ถูกเลย ชุดรัดไปหมดเลย และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่จะ มาขึ้น snowmobile แล้วนะครับ นี่ดูบรรยากาศ อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมเรานะฮะ เต็มเลย แต่ไม่ใช่คนไทยนะครับฝรั่งก็มี นะฮะ นี่ นะฮะ บรรยากาศดีมาก ดูนี่ นั่น อันนั้นฝรั่งนะฮะ เขาจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามาถ่าย กับเรานะครับ คือไม่ได้มาถ่ายกับเราหรอก เขามา มาขับ snowmobile ด้วยกับเรานะฮะ เป็น เป็นเหมือนประมาณว่าอ่าใครจะมาขับเนี่ย ก็คือเขาก็จะรวมกรุ๊ปกันมานะครับ แล้วก็ออกมาเที่ยวเดียวนะฮะ นี่จากตรงนี้เลย โอเค ไปต่อจ้า นี่นะครับ อันนี้คือเมื่อคืนนะฮะ มีพายุมา snowmobile เราจมอยู่ใน หิมะเลยจ้า สนุกมากนะฮะ เหมือน เหมือนจะขับมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ รู้สึกว่าเวลาเราจะเลี้ยวอ่ะ มันจะแบบว่าไม่ไปตามเราเลี้ยวอ่ะ <laughs> สนุก สนุก ต้องมาลองดู
และตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับที่เวลานักท่องเที่ยวมาที่ไอซ์แลนด์นะครับ ก็จะต้องมาถ่ายภาพกับนี้ตึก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 นี้นี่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 ตึกนี้ชื่อตึก ฮาผ้านะครับซึ่งเป็นตึกเกี่ยวกับการแสดง คอนเสิร์ตการแสดงแบบว่า ดนตรีอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วย ลักษณะของตึกเขาเนาะเขาจะเป็นลักษณะแปลกเพราะว่าจะมีกระจกที่มีรูปร่างคล้ายๆปริซึมเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับลักษณะของตึกนะครับและตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นที่จุดจุดที่จอดเรือพวก เรือยอชต์อะไรพวกนี้นะฮะนี่นี่ด้านหลังนี่นะฮะ โหแต่ลมแรงมากแล้วตรงนี้ ก็ ไม่ห่างจากตรงนี้นะครับตรงนู้นก็คือ อ่า เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเรือเขาเรียกอนุสาวรีย์ที่เป็นเรือเหมือนเรือไวกิ้งอ่ะอยู่ตรงนู้นนู่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับซึ่งอยู่อยู่ไม่ไกลกันเลยสามารถเดินไปได้ประมาณ สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรประมาณนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel นะครับ กับช่วงตะลุยต่างแดนช่วงหนาวมากวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ